ถือว่าช้านะเนี่ย กินอย่างเงี้ย เสียชื่อช่องหมด กินอย่างงี้ปิดช่องไม่ดีกว่ากินอย่างนี้เลยเนี่ยอย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้แบบอย่างนี้เลยแบบ อยู่ไหน
ตอนนี้ครับ
โอ้ยังไม่ได้เหรอถูเนี่ยรออยู่เนี่ย
กำลังโทรตามเฒ่าอ้วนอยู่เปิดคลิปแล้วเนี่ย
เปิดคลิปแล้วเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวตัดจากวงโคจรเลยเนี่ยวะ โอเคโอเคได้ได้ เมื่อกี้ไม่ใช่ใครโทรหาไอ้อ้วน
ใคร แล้วทำไมเขายังไม่มาเนี่ย
มันติด
ติดอะไร
ลูก
ติดแล้วลูกหรือติดเมียน้อย
เออว่ะแต่ที่เป็นน้อยว่ะ
รับลูกว่าอะไรเรื่อง4 โมงแล้ว
อ๋อดีโวงเลยเหรอสวัสดีครับ 3เท่า
สวัสดีครับสามเฒ่าเก๋าแต่ไม่แก่ครับผม
เย้
วันนี้เราอยู่ที่ร้านสเต็กลุงหยิกจริงๆร้านนี้เขาดังตั้งแต่เขาอยู่ชลบุรีแล้ว
บางแสนบางแสน
ตอนแรกเรา จังหวะวันนี้เขามาเปิดสาขาที่กรุงเทพ
อ๋อใกล้ใกล้ใกล้กันใกล้บ้านหน่อย
ใกล้บ้าน ทะลุจากบ้านเรามานิดเดียวเราก็เลยมาที่สาขานี้กันอยากจะมาลองดูเดี๋ยวรบกวนน้องครับขออนุญาตขอเมนูหน่อยครับ signature ที่เขามาส่วนใหญ่คนมากินร้านนี้จะสั่งนะก็จะเป็น ซุปเปอร์เบอร์เกอร์จัมโบ้นี่ใครมาต้องจัด อันนี้ต้องจัดเดี๋ยวเราเรียกน้องเขามาถามดีกว่าว่ารายละเอียดของเมนูนี้มันเป็นไงบ้างเนาะ
ประมาณหนักประมาณกี่กิโล
ชุดนี้ใช่ไหมครับผม
ใช่
ถ้ารวมเป็นไฟด้วยอะไรด้วยนี่ประมาณ 2.5 โลครับ
2.5 โลอ๋อโอเคที่เปิดมามีใครเคยกินคนเดียวหมดไหม
ตอนนี้ยังไม่มี
ยังไม่มีใช่ไหมอ๋อเฮ้ยยังไม่มีจริง
ว้าว จริงป่ะ เฮ้ยเรากินให้หมด
โอ้จัดการเลยนี่เลยได้ได้
เฮ้ยจัดการเอง กินก่อนพวกไอ้แฝดมากิน
เออ
เดี๋ยวพวกมากินหมดอยู่แล้ว
งั้นเดี๋ยวสั่งชุดนี้ชุดหนึ่งครับผมเดี๋ยวให
เดี๋ยวลอง้อ่ะ
เพื่อนผมกินรบกวนหน่อยครับผม
ครับผมเอาเมนูนี้ครับขอบคุณครับสั่งมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูภาพกันว่ามันน่ากินขนาดไหน
ครับ สั่ง จริงๆจริงๆเขามีเซตเบอร์จัมโบ้
เซตใหญ่เขาจะมี3อย่าง
มันจะมี
มีสเต็กจานยักษ์นะครับมีเบอร์เกอร์จานยักษ์แล้วก็จะมีมาม่าผัดเกาหลีไข่เยิ้ม
อ๋อ
899
ไปที่อาหารเถอะ
ไปเราไป
ไปที่อาหารเถอะ
เอาอาหารมาเสิร์ฟแล้วครับ ไวมากฮะอาหารมาเสิร์ฟแล้วฮะ เป็นไง
เอ้า ทำไมหน้าคุ้นๆวะเนี่ย
พนักงานที่นี่หน้าตาดีมากฮะ
ทำไมหน้าคุ้นๆนะพนักงานเนี่ย
ช่วงนี้คนดูน้อยครับรายได้ รับจ็อบ
อ๋อเหรอโอ้
แบบนั้นเลยครับเดี๋ยวขอต้อนรับก่อนอะไรนี่มาครับนี่น้องปั้นครับน้องปั้นเดอะแฟนนะฮะ
มันโบส
อันดับ2ศึกเจ้านักกินซีซั่น2
มา
นี่จะมาแข่งอะไรกันนะครับวันนี้
เฮ้ยกินคนเดียวโชว์
ผมกินเฉยๆนี่เขาจะมาซ้อม
ซ้อม
ได้
ครับ
ได้
ได้ thank you ครับพนักงานร้านนี้หน้าตาดีครับนี่ก็หน้าตานะฮะ
โอเคเดี๋ยวคุยกัน ในซุปเปอร์เกอร์นี้ก็คือจะมีเบอร์เกอร์แล้วก็จะมีข้างในจะเป็นไก่ทอด
ไก่4 ชิ้น
แล้วก็เฟรนช์ฟราย
เป็นไฟรายกับ
อีกกองก็เริ่มเทิมหอมทอด
แล้วก็ hash brown
hash brown
โอเค
แล้วก็ hash brown หอมทอดเฟรนช์ฟราย
พอ
มันแค่นั้นแหละเหรอมีแค่นี้เหรอไม่ซึ่งตอนนี้น้ำหนักทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วเนี่ยประมาณ
ไม่ต้องวนไม่ต้องวน
2.5 แล้ว
แล้วพี่ฮัทสั่งอะไรมา
ของผมนี่คือเมื่อกี้ดูเมนูแล้วอยากกินมันบด
อ๋อ
แล้วก็นี่จะเป็นเนื้อมีเดียมแรวันนี้โอจะมากิน อาจจะ เหมือนกับมาซ้อมจริงๆนะ
จริงจริงซ้อมได้ซ้อมได้
เดี๋ยวผมจะได้เป็นเทรนเนอร์
ได้เลย
บอกเคล็ดลับบอกเลยว่ากินยังไงอะไร30
ซ้อม ได้พี่
นาที
เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าได้ไม่ได้นะเฮ้ยผมขออนุญาตเตรียมน้ำเตรียมท่าเตรียมของก่อนไหม
พอ
เอาละผมจะกินแล้วนะ
เดี๋ยวก็เนี่ยกินไม่จับเวลาเหรอ
เอาก็จับไปเล่นเล่นก็ได้
จับเล่นๆเหรอ
จะเล่น
เอายัง
3 2 1
โอเคให้ ต้องให้ไกด์กดจนได้
เราเริ่มจากสิ่งที่ยังง่ายๆก่อนมันไม่ work ต้องเริ่มของยากๆก่อน
เฮ้ยเป็นผมนะผมกินนี่เลยเบอร์เกอร์ก่อนเลยเฮ้ยนี่เคี้ยวง่ายมัน มีชีสมีอะไรด้วยเฮ้ยแต่น่ากินดีนะ นี่เดี๋ยวก่อนนะคือปกติการกินเนี่ย มันกินอย่างเดียวไม่ได้เราต้องวางแผนด้วย ท่านว่าท่านจะวางแผนยังไง
ผมเนี่ย ผมกะจะลองกินทุกอย่างก่อน
กินทุกอย่างก่อนอ๋อ
แล้วรู้ว่าอะไรง่ายสุดเราจะเลือกอะไรง่ายๆก่อน หรือไม่งั้นแต่ว่าพวกน้องๆมันเคยสอนว่ากินของยากก่อนของง่ายไม่ที่หลัง
อ๋อ ผมแนะนำคือสำหรับคนอายุอย่างเราอ่ะ
ครับ
กินของเคี้ยวยากก่อน เพราะว่าถ้าเคี้ยวนานๆไปเนี่ยมันจะเคี้ยวไม่ได้ พอจะเคี้ยวก็คือพยายามเคี้ยวตั้งแต่เนิ่นๆให้มันหมดก่อน
พี่ฮัทแนะนำว่าผมควรจะทาน ตั้งแต่ก่อนนี่ครับ ผ่าไปแล้วเนื้อแน่นทีเดียว งั้นเดี๋ยวผมตามเทคนิคพี่ฮัทเลย
เพราะว่าจริงๆอ่ะเวลาแข่งกินอ่ะมันจะมีแข่งกินเร็วกับแข่งกินจุในรายการเนี่ยจะเป็นแข่งกินจุมันก็จะมีเวลา ก็คือ
อืม
35 30 นาทีขึ้นไป40 45 ชั่วโมงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้นี่ผมชิมมันบดชีสเฮ้ยมันบดหอมอ่ะ
หอมจริง
ให้กินรอ เนื้ออร่อยดีก็ได้อยู่ กินนี่ดิ
เอาบอกกินยากกว่าไง
หั่นไปเลยหั่น
ทำอะไร
ครึ่งเลย
อะไรอ่ะ
หั่นครึ่งไปเลยจิ้มจิ้มจิ้มอย่างนี้ไม่ทันแดก
อืม
มีแรงกดดันจากข้างนอกมาแล้วครับ
ฮะ
<laughs> นี่ฝึกกิน ฝึกไว้เผื่อซีซั่น 3เผื่อได้โอกาส มันก็ดับ
แล้วพี่อ๋อ
4 นาทีแล้ว
ไม่รู้
ถือว่าช้านะเนี่ย เป็นผมใช้มือแล้ว
ผม
กินผมดีกว่า ไหวไหมเนี่ย
อืม
นะ
ครับไหว
ดูท่าทาง จะไม่หมด
ผมว่าส่วนที่ยากแม่งไม่ใช่
แบ่งครึ่งไปเลย
ส่วนที่ยากแม่งไม่ใช่
มันช้ามันหั่นไม่ทันนะเนี่ย
ทำได้เลยใช่ไหม
หั่นไว้เลย
อืม
ถ้าผมกินนะผมจะกินแป้งก่อนเพราะว่าแป้งมันง่ายแล้วก็เสร็จแล้วเอาน้ำตามไม่ง่ายเลย นี่ผมลองเนื้อ นี่ มีเดียมแหละอร่อยดี แลกกันไหม โอ้ เพิ่งผ่านไป10 นาทีเองโอ้ยโอ้ อะไรเนี่ยกินแบบโอ้โห นี่ เป็นผมอะกินหมดไปแล้วกินตรงนี้เนี่ยบอกแบ่งครึ่งไปเลย
นี่แบบครึ่งแล้วไงครึ่งแล้วเนี่ย
จับ ยัดเข้าไปเลยไม่ต้องกลัวไม่รอ
มีกำลังใจดีๆด้วย
โหถ้าผมไม่ต้องถ่ายช่องผมนี่ผมช่วยอะไรเนี่ย
นี่เดี๋ยวแฝดมาให้กำลังใจไหม โหนี่15 นาทีไปแล้วกินอย่างเงี้ยเสียชื่อช่องหมด กินอย่างงี้ปิดช่องไม่ดีว่า ท่านอ่ะกินช้าไปเพราะว่าถ้าแข่งกินเนี่ยความกดดัน มีความกดดันคู่แข่งด้วยอะไรด้วยคือต้องกินแบบ ว่ามื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายที่จะกินข้าวอ่ะ คุณต้องกินอย่างนั้นถ้ากินแบบนี้ไม่ต้องมา กินอยู่ที่บ้านอ่ะชิลๆสบายๆนะรู้เปล่า ยังจะกินชิวๆอย่างกับดินเนอร์โอ้โห กินอย่างนี้เลยเนี่ยอย่างนี้แบบอย่างนี้แบบ
โอ้มันก็ เอาเลย
อ้าวไม่ต้องห่วงหรอก อันนี้ก็ผ่านไปประมาณ
เวลา เกี่ยวเลยครับ
23 นาทีเข้า 25แล้ว
ทำไมเหรอ
ทำไมอะไรอ่ะเวลาแข่งกินก็
ครับผม
พอไม่ได้นะ
ตั้งใจหน่อยพี่โอแบบนี้มัน เสียคลิปฟรีพี่มันไม่เฟี้ยว
ไม่ได้ถือว่าซ้อม ไปเรื่อยๆใจเย็นๆ
จริง
อร่อยนะ ชิ้นใหญ่ดีคุ้ม
จริง เราชุดเดียวก็แย่แล้ว
มึงพูดมากถ่วงเวลา
นี่แหละคือเขาเรียก
เทคนิค
เทคนิคใช่เทคนิคของคนแก่เอาอย่างนี้ กินให้หมด กินให้หมดก่อนไอ้แฝดมันก็แล้วกัน
ก่อนที่มันจะเริ่ม
ก่อนที่มันจะเริ่มแล้วมันจะหมดก่อน เร็วๆเหลือ5 นาทีโหนี่เหลืออีกเพียบเลย กินอย่างนี้ไม่สมกับคำว่าเก๋าแต่ไม่แก่เลยนะ
ครับ
มันไม่เก๋าเลยเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าผมบอกแล้วว่ากินอ่ะกินเหมือนกับกินมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้าย กินเข้าไป เราตายก็ว่ากันอีกที
ครับ
<laughs> ไม่ได้กดดันนะนี่ไม่ได้กดดันนะ
สองคนนี้กูก็แย่แล้ว
พี่มานี่ถ้าสมมติเวลามันเหลือน้อยเงี้ยทานให้พอดีคำ
ครับผม
แล้วก็กินกันไปเอาน้ำช่วย
ได้
เอาน้ำกินน้ำตามช่วยได้นิดๆจิบๆเฮ้ยไม่ต้องห่วงนี่กินอยู่ได้เลอะเทอะไปแล้ว
ครับ
แล้วเสื้อดูดิเมื่อกี้เห็นเช็ดเสื้อ
กลัวเสื้อเปื้อน
ไม่ต้องกลัวเปื้อน แข่งกินไปเลย เวลาแข่งกินเนี่ยเขาไม่ดูห่วงหล่อห่วงสวย
เดี๋ยวเขาด่าอยู่
เออเดี๋ยวให้เขาด่าไปเลยทำไมถึงทำเสื้อดำมารู้ไหม นักกินเวลากินอ่ะมันกินแล้วมันมีการมุมมาม เสื้อดำอ่ะมันถ้าเป็นเสื้อขาวอย่างเงี้ยปัจจัยอย่างเงี้ยเลอะเทอะหมด ก็คือว่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงหล่อไม่ต้องห่วงสวย
นี่ถ้ากูใส่เสื้อขาวมากูไม่ต้องกินเลย
ไม่ต้องกินไงเรียกแบบนี้ไงแต่เสื้อขาวมาก็ไม่ต้องกิน แล้วดูหั่นนะบอกให้หั่นชิ้นเล็กๆหั่นชิ้นอย่างกับขนมปังให้ปลาอย่างเงี้ยน่ะเร็วเร็วเร็ว
มันเริ่ม
โอ้ยอย่างนี้ ถ้ากินไม่หมดหรือว่าไม่ทันเวลาต้องมีบทลงโทษนะ
อะไรอ่ะ
เดินกลับบ้านต้องเดินกลับบ้านนะ
ไปอ่ะ
กินแล้วอ่ะก็ต้องออกกำลังกายด้วยนะคุณเดินกลับบ้านสายไหมกับลาดพร้าวไม่ไกลหรอกแค่10 โล แค่ก็โอเคไม่เป็นไร เราก็กดดันไปอย่างนั้นแหละ ก็ถือว่ามาซ้อมกิน แต่ว่าเวลาคือตั้งเอาไว้ ตอนนี้หมดยังไม่รู้
หมดแล้วล่ะ
ตอนนี้ 35 แล้ว <laughs> นี่เลยเวลาเป็น 35 นาที คิดว่าหมดไหมหมด แต่ว่ามันต้องใช้เวลา
เดือนหนึ่ง
<laughs> เดือนนึงก็นานไป
<laughs>
นี่กินเหมือนไอ้ปั้นเลยเนี่ย แม่งเลอะทั้งตัว <laughs> ไอเดี๋ยวปั้นมันเก็บกินด้วยนะ คือใครว่า แข่งกินสบายง่ายๆ ไม่ใช่นะ มันไม่
Don't try this at home.
ได้มันไม่ชิลไม่ชิลแบบนี้นะ
จริงๆว่ะ
นี่ชิลมากเลยอ่ะ ยังกินอยู่บ้านน่ะ บอกว่าคือสั่งไปกินที่บ้านน่ะ ยังดูดีกว่าอย่างเงี้ย
อ่ะ ถ้าไม่เชื่อว่ายาก ว่างๆนะครับใครผ่านมาแถวสายไหม แถวเนี้ย มาลองทานดูแต่ว่าเก้า
399
ใครผ่านมาลองแวะมาทานดูว่าเอ๊ะ จะกินได้มากกว่าเท่าโอหรือเปล่า
อ๋อ
ถ้าใครกินได้มากกว่าเท่าโอมาท้าแข่งกันได้เลย
<laughs> นี่ไปแข่งเขาอีกเหรอ
เออสั่งผมนึกเทคนิคพี่อ้วนได้เว้ย
เออว่า
เดี๋ยวผมใช้ท่าบันไดพี่อ้วนแป๊บเดียวเหลือนิดเดียวเลย
เออทำไงวะ
ขนมปังเนี่ยมาดูนะมันบอกให้หยิบขนมปังขึ้นมาแล้วก็
โอ้ย
เอาไปวางข้างๆเนี่ยจะหมดแล้ว
โอ้ยเทคนิคขี้โกงเนี่ยมาทำไม
อ๋อไม่ได้เหรอ
กิน ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
โอ้ยกลัวไอ้อ้วนนี่
เขาเทคนิคไม่จริงเขามีจริงมีเทคนิคของเขาจริงเขาบอกว่าให้บี้ขนมปังให้เล็ก
เลียมจัด อ๋อ
บีบบีบชุบชุบเหมือนพี่คนหนึ่งทำในรายการชุบชุบ
พี่ เทคนิคอ้วนใช้ไม่ได้คุณต้องใช้เทคนิคผมอย่างนี้
อ่ะโชว์หน่อยทำไง
บี้ บี้บี้อย่างนี้บีบให้มันแน่นๆ
เดี๋ยวไม่ได้เอาไปให้กูแล้ว
แล้วก็ <laughs> กินเข้าไปกินเข้าไป เออได้แหละ
กูว่าแล้วมันก็มาทรงเรื่องมา
ตอนเนี้ยโอ้เขา เวลาเหลือน้อย แล้วก็ในจานเหลือน้อยเนี่ย เทคนิคการกินเนี่ยคือให้กินเฟรนช์ฟรายเพราะว่าเฟรนช์ฟรายตอนนี้มันมีชีสเพราะว่าถ้ากินแป้ง ถ้ากินขนมปังอ่ะมันจะไปอืดในท้อง
อ๋อ
ได้กินเฟรนช์ฟรายถ้าดูอย่างเงี้ยต้องกินเฟรนช์ฟรายก่อน
โอเคครับ
เพราะว่าอย่างเดี๋ยวสุดท้ายเป็นขนมปังเนี่ย เรายังเอาน้ำช่วยได้ไงจะกินมา 40 นาทีแล้วเนี่ย
10 นาทีแล้ว
กำลังกามเราอ่ะ มันน้อยแล้ว เคี้ยวเคี้ยวอย่างเงี้ยมันจะเคี้ยวนาน กินจนแดดเปรี้ยงจนฟ้ามืด แต่ว่าถ้าเป็นแข่งกินนะ ถ้าถึง limit เราแล้วอย่างเงี้ย เอาแค่ limit เราไม่ต้องไปเกิน
พอเลยฮะ
พอแล้วเหรอ พูดแค่นี้พอเลย
เขาไม่บอกผมไม่เหมือนพอ
รอคำนี้ใช่ไหมเนี่ย
เออกลัวเนี่ย
เพิ่มกระเพาะ
กระเพาะ
เพิ่มความจุของกระเพาะ
อ่ะมา
เราต้องเอาแบบให้
เอาให้สุดๆ
เกือบสุดๆ 45 นาทีแล้ว คือจะต้องแบบเหลืออีกเวลาไม่มากเงี้ย เราต้อง
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
กินกลืนไม่ไหวแล้วเหรอ ก็ ดูทรงแล้วก็ น่าจะกิน ไม่หมดในเวลา อันนี้ก็ เลยเวลามาพอสมควรแล้ว จริงๆ เราตั้งเวลาไว้ที่ 30 นาที แต่นี่โอเค คือบอกก่อนว่า ด้วยโอเนี่ยเขาสไตล์คือกินเรื่อยๆ แต่ว่าคือที่อยากให้ฝึกคืออยากให้ฝึกเพราะว่ามันเวลาแข่งเนี่ย พวกแข่งเลยมันจะมีเวลามากำกับ มันก็เลยอย่างนี้แต่ว่าคือกินอย่างเงี้ยปล่อยกินเรื่อยๆอ่ะ โอ้มันกินได้ไปแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะเที่ยงคืนหรือว่าพรุ่งนี้เช้า <laughs> ว่าอีกที
ก็นานไป
นานไปอ๋อนานไปนานไปล้อเล่น คืออย่างว่าเฟรนช์ฟรายพวกเฟรนช์ฟรายพวกเบอร์เกอร์เนี่ย มันจะเป็นจุดอ่อนของพวกเราใช้พลังในการเคี้ยวเยอะ มันก็เลยว่าอาจจะ เคี้ยวเร็วไม่ได้
อย่าใช้คำว่าเรา
เดี๋ยวคำว่าเราต้องใช้คำว่าเราแบบถูกแล้ว เรา จบคลิปนี้ก่อนดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวให้โอ ทานไปเรื่อยๆซึ่งดูแล้วก็น่าจะหมดนะ แล้วก็ยังไงก็ฝากติดตาม
กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเรา3เฒ่าเก๋าแต่ไม่แก่นะจ๊ะ
โอเคตามนั้น
แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ารอบหน้าเราจะไป challenge กินอะไรที่ไหน
มันพูดคล่องเนี่ย
ยังไงฮัท
ไม่น่ากิน <laughs> เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ ก็เราก็พยายามทำคอนเทนต์ใหม่ๆ หรืออะไรก็ฝากติดตาม
ใครมีอะไรดีๆก็แนะนำกันมาได้นะจ๊ะทิ้งกันมาเลย
ได้ครับผม ยังไงก็
ยังไง
ฝากกันด้วยครับผม โอเค งั้นขอตัวกันนะครับผม
ครับสวัสดีคร
ครั
บั
บ เจอกันคลิปหน้า
ถ้าคลิปหน้าไม่อยู่ผมโรงพยาบาลนะ
ตายแล้ว
<laughs> เฮ้ยโรงพยาบาลก็พอแล้วไอ้เหี้ย
พี่ฮัทต้องดุพี่
ฮะดูไปนี่เหรอ
ดูไปเลยดูเอาคอนเทนต์เลยพี่ดูเอา
ดูเป็นไงวะ ตัวเอง กินเร็วๆเดี๋ยวตัวเอง เอ้าดูอย่างนี้ไม่ได้เหรอ
ให้ช่วงนี้พี่โอมันอ่ะ
ฮะ
ผ่อนได้ตอนนี้ผ่อนได้เอาให้ผ่อนให้สุด เดี๋ยว